โอเคจ้า ฟังโจทย์ดีๆ โอเค ข้อที่หนึ่งค่ะ พระรัตนตรัยหมายถึงข้อใด กอไก่ ศีลสมาธิปัญญา ขอไข่ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คอควาย ไม่ทำความชั่ว ทำความดี ทำจิตใจให้ผ่องใส
เลือกแล้วค่ะ
จ้า รอสักครู่ค่ะ เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะลูก
เลือกแล้ว ครูค่ะ
สวัสดีค่ะปิยธิดา ตอนนี้เจ๊แพมสอบนะลูก อยู่ในหน้า อยู่ในสมุดหนังสือเล่มสีม่วงนะคะ หน้า30 31 32หนูเปิดเลยนะคะ วันนี้กล้องที่เจ๊แพมมีปัญหานะลูก จะไม่ได้เห็นหน้าเนาะ จะได้ยินแต่เสียง โอเค จ้ะ ต่อไปข้อสองลูก ข้อสอง การกระทำใดแสดงถึงความศรัทธาในพระรัตนตรัย กอไก่ไปวิ่งเล่นที่วัด ขอไข่ปฏิบัติตนตามโอวาทสาม คอควาย ปล่อยนกปล่อยปลาในวันเกิด
เลือกแล้วค่ะ
จ้ะ เลือกแล้วก็นั่งรอสักครู่ลูก นั่งรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนก่อน ต่อไปข้อที่สามลูก ข้อใดหมายถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า กอไก่พระสงฆ์ ขอไข่พระพุทธ คอควายพระธรรม
เลือกแล้วค่ะ
โอเค กล้องมาแล้ว ซ่อมแล้วค่ะ เห็นหน้าแล้ว โอเคไหม
คุณครู
โอเค
คะหนูไม่ทันของค่ะ
ข้อไหนคะ
คุณครูคะหนูไม่ทันข้อสองค่ะเพราะว่าหนูหลุดค่ะ
หนูหลุดข้อสอง เดี๋ยวค่อยกลับมาเนาะ ต่อไปทำข้อสามไปเลยลูก ต่อไปข้อสี่ค่ะ ข้อสี่ค่ะ เดี๋ยวข้อสองนี่แพมทวนให้เนาะ ข้อสี่ลูก ไม่ทำความชั่ว ทำความดี ทำจิตใจให้ผ่องใส
คุ
บริสุทธิ์
ณครูค่ะ
เกี่ยวข้องกับหลักธรรมข้อใด
ตอนนี้อยู่ข้อไหนคะ
ข้อสี่ค่ะ
หนูไม่ทันข้อสามค่ะหนูได้ยิน
ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยกลับมาทวนทำข้อสี่ก่อนเนาะ กอไก่โอวาทสาม ขอไข่เบญจธรรม คอควายสังคหวัตถุสี่
อันนี้สังคม
เลือกแล้วค่ะ
ไม่ต้องบอกค่ะ ไม่ต้องบอกเลือกแล้วเลือกแล้วก็นั่งรอสักครู่
ดูเอาเรื่องเอา
โอเคเนาะ ต่อไปจ้าข้อที่5ค่ะ ข้อ5นะคะ พระพุทธศาสนา เน้นสอนให้เราเป็นคนอย่างไรก่อน กอไก่เป็นคนดี ขอไข่เป็นคนเก่ง คอควายเป็นคนกล้าหาญ โอเคค่ะ เด็กไม่ต้องเปิดไมค์นะคะ ไม่ต้องเปิดไมค์ เสร็จแล้วก็นั่งรอลูก โอเค ต่อไปข้อที่6ค่ะ นารีพูดจาไพเราะ แสดงว่านารีปฏิบัติตนตาม สังคหวัตถุ4ข้อใด กอไก่ทาน ขอไข่ปิยวาจา คอควายอัตถจริยา ต่อไปข้อที่7ลูก ชาวพุทธกราบไหว้พระพุทธรูปเพื่ออะไร กอไก่ เพื่อขอความช่วยเหลือ
คุณครูค่ะข้อที่เท่าไหร่คะ
ไข่ ข้อ7ลูกข้อ7
ค่ะ
ขอไข่เพื่อระลึกถึงพระพุทธเจ้า คอควายเพื่อแสดงให้รู้ว่าตนเป็นคนดี ต่อไปค่ะ ข้อที่8ลูก ทำไมชาวพุทธจึงต้องปฏิบัติตนตามหลักธรรม กอไก่เพราะมีคนขอให้ทำ ขอไข่เพราะทำให้ได้รับความสุข คอควายเพราะทำแล้วได้รับคำชมเชยหรือการชมเชย ข้อ9ทำไมชาวพุทธจึงต้องให้ความเคารพพระสงฆ์ กอไก่เพราะพระสงฆ์เป็นญาติผู้ใหญ่ ขอไข่เพราะพระสงฆ์สอนให้เป็นคนดี คอควายเพราะพระสงฆ์แต่งกายน่านับถือ ทำไมเราต้องเคารพพระสงฆ์ ข้อ10ตองขโมยเงินนุชไปซื้อขนม แสดงว่าตองทำผิดศีลเบญจศีลข้อใด กอไก่ข้อ2ขอไข่ข้อ3คอควายข้อ5ห้ามลักทรัพย์คือข้อไหนเอ่ย จำได้ไหม
คุณครูขาหนูไม่ทันข้อที่9ค่ะ
รอค่ะรอค่ะ ต่อไปค่ะข้อที่11ค่ะ คนที่พูดจริงจะมีผลต่อตนเองอย่างไร กอไก่ช่วยให้มีเงิน ขอไข่ คนอื่นเชื่อถือ คอควายมีอาชีพที่มั่นคง ต่อไปข้อที่12วิชัยประกอบอาชีพสุจริต แสดงว่าวิชัยปฏิบัติตนตามหลักเบญจธรรมข้อใด กอไก่ข้อ2ขอไข่ข้อ3คอควายข้อ4เบญจธรรมนะคะ
ไหนคะคุณครูตอนนี้อยู่ข้อที่เท่าไหร่
สัมมา 12 ลูก12จ้า
2
ค่ะ12แล้วค่ะ ต่อไปเปิดหน้าถัดไปลูกเปิดหน้าถัดไปค่ะหน้าที่32นะคะ ข้อที่13ลูก การกระทำของใครแสดงว่ามีอัตถจริยา อัตถจริยาคืออะไรคะ จำได้ไหมเอ่ย อัตถจริยาคือการบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ใช่ไหมคะ ใครทำตัวให้เป็นประโยชน์บ้าง กอไก่บัววิ่งเล่นในห้องเรียน ขอไข่เดชกินขนมในห้องเรียน คอควายเอกช่วยเพื่อนทำความสะอาดห้องเรียนคนไหนทำตนมีประโยชน์ ต่อไปค่ะ ข้อที่14ลูก การกระทำของใครสอดคล้องกับ พุทธศาสนสุภาษิตบทที่ว่า อัตตาหิอัตโนนาโถ คืออะไรคะตนเป็นที่พึ่งแห่งตนใช่ไหม คนไหนพึ่งตัวเองมากที่สุดใน3ข้อนี้กอไก่
ข้อไหนคะ
ขวัญฝึกบวกเลขจนชำนาญ ขอไข่
คุณครูคะข้อที่เท่าไหร่คะ
บัวลอกการบ้านเพื่อนที่ส่งครู คอควายน้อยให้แม่จัดตารางเรียนให้ทุกวันตอนนี้ทำข้อ14ลูก ข้อ14ค่ะ คนไหนพึ่งตัวเองมากที่สุดอัตตาหิอัตโนนาโถ ละ ต่อไป ข้อที่15มาตามิตังสะเกคะเร มีความหมายว่าอะไรนะ จำได้หรือเปล่า กอไก่มารดาเป็นมิตรกับทุกคน ขอไข่มารดาเป็นมิตรกับชาวโลก หรือคอควายมารดาเป็นมิตรในเรือนตน ข้อไหนคือความหมายของมาตามิตังสะเกคะเร โอเคนะเดี๋ยวขออนุญาตทวนข้อ9ให้เพื่อนนะคะ ข้อ9ข้อ2และข้อ3เนาะเพื่อนไม่ทัน
ครูค่ะหนูยังไม่ได้หนูไม่ทันข้อ10ค่ะ
โอเคค่ะ พร้อมกันเลยนะข้อ9ก่อนนะคะ ทุกคนเปิดมาที่หน้า31ดูข้อ9คนที่ไม่ทันข้อ9และข้อ10คนที่ทันแล้วรอสักครู่โอเคนะ ข้อ9ค่ะทำไมชาวพุทธจึงต้อง ให้ความเคารพพระสงฆ์ กอไก่ เพราะพระสงฆ์เป็นญาติผู้ใหญ่ ขอไข่เพราะพระสงฆ์สอนให้เป็นคนดี
ข้อที่เท่าไหร่คะ
ข้อ9ค่ะตอนนี้ข้อ9ค่ะ คนที่ทันแล้วนั่งอยู่เฉยๆก่อนรอสักครู่รอให้เพื่อนทำข้อ9ก่อนนะคะ ขอไข่เพราะพระสงฆ์สอนให้เราเป็นคนดี คอควายเพราะพระสงฆ์แต่งกายน่านับถือ คนที่เสร็จแล้วรอสักครู่ ต่อไปค่ะข้อที่10ค่ะ อันนี้ปิยธิดาไม่ทันเนาะ ข้อ10ค่ะตองขโมยเงินนุชไปซื้อขนม ตองขโมยเงินนุชไปซื้อขนมแสดงว่าตองทำผิดเบญจศีลข้อใดศีล5ข้อไหนที่ตองทำผิดนะคะ กอไก่ข้อ2ขอไข่ข้อ3คอควายข้อ5วงกลมอะไรลูก ต่อไปค่ะคนที่ไม่ทันข้อ2ค่ะ การกระทำใดแสดงถึงความศรัทธาในพระรัตนตรัย โอเคนะกอไก่ไปวิ่งเล่นที่วัด ขอไข่ปฏิบัติตนตามโอวาท3คอควาย ปล่อยนกปล่อยปลาในวันเกิด เลือกเลยค่ะ ต่อไปข้อที่3ลูก ข้อใดหมายถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้อใดหมายถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ากอไก่พระสงฆ์ ขอไข่พระพุทธ คอควายพระธรรม
คุณครูคะหนูไม่ทันข้อ11กับข้อ12ค่ะ
11ค่ะโอเค11นะคะ คนที่พูดจริงจะมีผลดีต่อตนเองอย่างไร กอไก่ช่วยให้มีเงิน ขอไข่ คนอื่นเชื่อถือ คอควายมีอาชีพที่มั่นคง ข้อ12ลูก วิชัยประกอบอาชีพสุจริตแสดงว่าวิชัยปฏิบัติตนตามหลักเบญจธรรมข้อใด กอไก่ข้อ2ขอไข่ข้อ3คอควายข้อ4เอาละหานี่มาเฉลยกันนะ พี่แบมไม่พิมพ์ได้ไหมพี่แบมบอกข้อได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้เนาะเด็กรู้จักกอไก่ขอไข่คอควายเนาะ โอเคนะใช้สีหรือดินสอก็ได้นะลูกตรวจ ถ้าหนูถูกหนูก็กาเครื่องหมายถูกนะคะ โอเคไหม ถ้าผิดก็กาเครื่องหมายกากบาทเนาะ โอเคค่ะเฉลยแล้วนะ ข้อที่1ขอไข่ค่ะ ข้อ1ขอไข่ลูกถูกไหม ต่อไปข้อที่2ขอไข่ค่ะ เหมือนกันเลยข้อ1ข้อ2ขอไข่เหมือนกัน ข้อที่3คอควายค่ะ3คอควาย ข้อที่4กอไก่ค่ะ4กอไก่ลูก ข้อที่5กอไก่ค่ะ มีใครไม่ทันไหมคะ ทันเนาะถึงข้อ5แล้วเนาะ โอเคต่อไปข้อที่6ลูกอยู่หน้า31ค่ะ หน้าถัดมา คนพูดจาไพเราะเราเรียกว่าปิยวาจานะคะคือวาจาอันไพเราะนะคะ ข้อ6ขอไข่ค่ะ6ขอไข่7ขอไข่ค่ะ 8ขอไข่ค่ะ โอ้3ข้อนี้ขอไข่หมดเลย6 7 8 9ขอไข่ค่ะมาอีกแล้วขอไข่อีกแล้ว4ข้อเลย ต่อไปจ้า10กอไก่ลูก ศีลข้อ2ห้ามลักทรัพย์ใช่ไหมคะ ห้ามขโมยใช่ไหม
มาเรียน
ต่อไปค่ะข้อ11ลูกข้อ11
รู้แล้ว
ลุกขึ้น
ข้อ11ขอไข่ค่ะ11ขอไข่ค่ะ12กอไก่ค่ะ2กอไก่ลูก เจอยัง ใครเสร็จแล้วเปิดไปหน้าที่32นะคะ เปิดไปเลย ข้อที่13คอควายค่ะ คอควายลูก14กอไก่ค่ะ ข้อสุดท้ายมาตามิตังสเกคะเร คำตอบคือคอควายค่ะมารดาเป็นมิตรในเรือนตนค่ะ เอาละคราวนี้เด็กนับชี้ได้เครื่องหมายถูกกี่ข้อ เดี๋ยวที่เราจะถามนะ ว่าเด็กๆได้เครื่องหมายถูกกี่อันนะลูกเนาะ เขียนตัวเลขไว้นะคะ ให้เวลานับ1 นาที